Huh?
Huh?
Mm?
What? No, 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 no.
Huh?
What?
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Wow.
Mm?
Wow.
Mm?
อาติพาแม่ไปวัดในลูก
เอามื้อเสาร์สิเห็นแม่ไปที่โรงพยาบาลอยู่เพื่อสิไปที่วัดนอกครับ
หมอเขาถามส่วนสูงแม่ แม่ก็บ่ฮู้จักแล้ว คุณหมอก็เลยบอกให้แม่ไปวัด แม่ก็เลยสิไปถามหลวงพ่อนี่แหละ
What? No, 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 no.
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
No, no.